ไข่แดงขายดีๆรวย
ขอบคุณครับแจกไข่จ้าเอาเร็วๆระวังรถนะ ฝากให้ตัวนี้ด้วยนี่นอนอยู่เหรอขอบคุณนะครับไข่ไปทำกับข้าวด้วยนะขอบคุณนะครับคุณลุงไข่ ไปทำกับข้าวครับขอบคุณครับขอบคุณครับแจกไข่พี่ทานแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับขอบคุณครับขอบคุณครับไข่ไปทานครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ แจกไข่จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ แจกไข่จ้าขอบคุณครับเฮงๆรวยๆครับขอบคุณครับ เอาไข่ไปทานครับขอบคุณครับขอบคุณครับโหโตเร็วมากนะเนี่ย เอาไข่ไปทานครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาไข่ไปทานนะครับ เอาไข่ไปทานครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณยายเอาไข่ไปทานครับเอาพี่เอาไข่ไปทานนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เอาไข่ไปทานขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เอาไข่ไปทานไหมครับ ไข่ไก่จ้ะ ขอบคุณนะครับระวังแตกนะขอบคุณนะครับ <laughs> ไข่ไก่พี่ เอาไข่ไปทานครับขอบคุณครับ สองแถวมาแล้ว ลูกค้าไปไหนหมด ลงหมดแล้วโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้ฝากด้วยครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ไข่ไก่ เอาไป คนละถุง คนละถุงครับเอาไปทานครับคนละถุงครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ต้องลงไม่อะไรครับ ไม่ต้องลงขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แจกไข่จ้ะพี่โอเคลองให้พี่เลย พี่วินมาเอาไข่ไปทาน เอาไข่ไปทานพี่วินขับรถดีนะครับขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไข่ไปทานครับคุณลุงขอบคุณครับขอบคุณครับ ไข่ไก่ ระวังแตกนะ ไข่ไก่จ้าขอบคุณนะครับอันนี้นี่ฝากนี่ถุงนึงขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ยายไข่ครับขอบคุณครับ ยายสวัสดีครับ ขอบคุณครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ ไข่พี่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไข่ไปทานพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไข่ไปทานพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไข่ไปทานด้วยนะครับครับ เอาไข่ไปทานจ้าไข่ไก่ไข่ไก่ ไข่ไก่ไปทานจ้ะ <laughs> ให้พี่เลย <laughs> อ๋อโอเคไข่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ระวังรถพี่ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับแจกทุกวันที่1แต่พอดีวันนี้ล่าช้าเพราะฝนมันตกก็เลยมาวันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ยัง โอเค นะครับเอาไข่ไปทานจ้าขอบคุณนะครับ เอาไข่ไปทานพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ แจกไข่จ้ามีคนสองคนนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เอาไข่ไปทานจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าขอบคุณครับ <laughs> เอาวางไหนเนี่ย วางไหนเนี่ย ถือ มันจะแตกอะดิมันจะแตกดิ
ไอ้เด็กน้อย
ช่วยกันถือนะ ขอบคุณครับโอ้ยได้นะ
ไม่มีหมวกกันน็อกโดนนะ
<laughs> เอาไข่ไปทานพี่เอาไข่ไปทานครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ข้างหลังกี่ขั้นครับ1 2คนละถุง ลุยเลยครับลุยเลยครับเอาให้ครบนะ ครบยังครบยังโอเคขอบคุณนะครับ ครบไหมอ๋อขาดถุงหนึ่งโอเคขาดถุงหนึ่งโอเคครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ นี่จ้า ขอบคุณครับเอาไข่ไปทานเอาไป2ถุงเลย
ไม่มีเอาไข่ไปกิน
<laughs> ไม่มีเอาไข่ไปกินเนี่ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับระวังแตกนะ พี่ให้เขาเลย ขอบคุณนะครับ แม่เอาไข่ไปทานครับเอาไข่ไปทาน
ไม่ใช่หมวกกันน็อกไม่ใส่เอาไข่ไปกินหนึ่ง
<laughs> เอาอะไรนะหมวกกันน็อกไม่ใส่เอาไข่ไปทานโอเคขอบคุณครับ เอาไข่ไปทานครับ ขอบคุณครับ พี่วินเอาไข่ไปทาน จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับขอบคุณครับขับรถดีๆเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ